สำบายดีทุกคน มื้อนี้มาแหว่เกือข้าวหมาให้หลานสาว มาเห็น กล้วย แปลกทุกคนกล้วยแปลก นี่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  กล้วยเครือนี่ ปีมันอยู่ในนี่ ยอดมันอยู่ในนี่นี่ไสละเบิ่ง นี่นะทุกคน ปีลำ อ้าว ยังมาเป็นหมากอยู่ปลายพี่อีกพี่หมากยังอยู่ กล้วย ทั้งกลม กล้วยออกลูก ทั้งกลม กลางลำเลยนี่ อยู่สวนเอื้อยไผ่นี่เนาะ เบิ่งดูทุกคนมันเป็นจั่งใดอันนี้ มันคือจูรูอยู่ในแบบนี้ เจ้าของเพิ่นสิเห็นอยู่บ่เนาะพู้ เครือมันอยู่พี่ ฮะ อ๋อหมากมันอยู่พี่หมากอยู่กลางลำพี่ พี่ แบบมันมันบ่ถอดเนาะมันแบบ อย่าคือคนตุยทางกลมนี่นะ หมากอยู่ในกลางลำเลย อะไร แม่ค่อมมาส่องเบิ่งมันคือเป็นแนวนี้แม่ค่อมว่ะ เอ้ยเนาะ สร้างเป็น เบิ่งดูนี่ เคยเห็นอยู่บ่พี่น้องแบบนี้ของแปลกของแปลก ยอดอยู่เทิงพู้ กล้วยเป็นหมากอยู่กลางลำ อยู่สวน แม่แตงโมเนาะสวนนางมีบุญ แนมเบิ่งทางไกลเป็นอุ่งปุ้งอยู่ สร้างเป็น มื้อนี้มาแหว่เกือข้าวหมาให้เพิ่น เพราะว่าซุมเพิ่นบ่อยู่แล้วเนาะ มื้อวานนี้หลานสาวตัดกล้วยเพื่อสองหวี กล้วยหอมสุกคาเครือ <coughs> อัดประตู จกปั้นข้าวมาให้กินบ่เบิดซำเนาะหมาก็ได้ อืมบ่เบิดก็ไว้นี่แหละ ยามมื้อแลงน่ะให้นางเมมาเกือหมามีหมาตัวหนึ่งน่ะมันบ่เมื่ออยู่นำนี่ มันถือผ้าท้องแก่ พอผู้เจ้าไปวิทย์มื้อหนึ่งสองมื้อมา มันผัดได้ลูก ลูกหาจักอยู่ไสยังหาบ่เห็น จักมันไปได้อยู่หม้องใดหากเห็นแต่แม่มากินข้าว <coughs> ยามมื้อเช้าแล้วแม่ค่อมมาเวียกแล้วแม่ค่อมมาแหว่เกลือ ยามมื้อแลงน่ะนางเม มาเกลือเนาะหมักพริกกระโดกโดกได้บางเนี่ยนี่ กำลังใส่หมาก ต้นจ่อดอกก็มีต้นใส่หมากหมากรอบแรกเลย <coughs> หมากรอบแรก เจ้าของผัดบ่มีไผอยู่แหละ มีแต่ว่าอันนั้นแม่ค่อมมันสีแก่ๆจักหน่อยแหละฝากอุดหนุนแหน่เด้อทุกคน แม่ค่อมสิเก็บขาย พอได้อัน ให้นางเมมาเสียค่าไฟในเฮือนเนาะพอได้เปิดได้น้ำหด พอได้เสียค่าไฟ หมักบวบก็มี หมักบวบนี่มีบ่หลายปานใดหมักบวบเนาะ เป็นหมากนำแหน่แล้ว นี่หมาตัวนี้ มาหาเลาะกินน้ำกินใน กินถึงบ่ ลูกหาจักได้อยู่หม้องใด เฮือนซ่านบ้านอยู่ ห่างเบิดพี่น้องเอ้ย บ่อนอยู่บ่อนเซาเอื้อยไผกับหลาน เงียบเหงาขนาด ถิ่มไปเบิดคุแนว ใครแต่ได้นางเมไปอยู่นำแม่ค่อมเนาะ มื้อหน้ามีเวลาจั่งสิอั่นมาอันน่ะเบิ่งหมาน้อยค่ะ มันได้อยู่หม้องใด เห็นแต่แม่ออกมากินข้าว บ่มีเวลาซ้อมเนาะ จอบเกลือข้าวแล้วก็ไป อันนี้หมากกล้วย สิไปส่งให้นางแพนนี่ลูกสาวเอื้อยทิพย์เนาะ ให้เลาเอาเมือสู่น้องเลากินเนาะนางขาดี ก็ขอบบุญขอบคุณไปทางเอื้อยน้ำทิพย์หลายๆเด้ออุดหนุนหมากกล้วย ซอยแม่ค่อมเนาะ เบิดเครือนี่ซาวพัน มีสามหวีหวีละแปดหน่วย หวีที่สี่นี่แถมเนาะหวีน้อยนี่ มีสามหน่วย สามหน่วยทั้งหน่วยน้อยๆหวีสุดท้าย เบิดเครือนี่ซาวพันขายพอได้อัน ซื้อข้าวต้มขนมลูกชายก็ไปโรงเรียนคุมื้อคุมื้อกะ คุมื้อนี่คันบ่ให้เงินผัดไปแนมเบิ่งปากเบิ่งคอหมู่เนาะทุกคน ลูกหมู่ผัดได้กินลูกเราผัดบ่ได้กินหั้นนะก็จำเป็นต้องได้ให้ทุกมื้อ ลูกไปโรงเรียนก็ได้บ่คือสมัยแต่กี้ สมัยแม่ค่อมแต่กี้โอ้ยบ่ได้เงินติดถุงเด้อไปโรงเรียน แล้วก็บ่ค่อยมีผู้ใดมาค้ามาขายอิหยัง เดี๋ยวนี้โอ้ยมีร้านค้าในโรงเรียน คันลูกเฮาอั่นบ่มีเงินหมู่ก็ซื้อกินอ้างแหล้วเนาะ ก็เลยจำเป็นต้องได้ให้ มาเห็นเรือนซานบ้านช่องก็คล้อยตามเนาะทุกคน พลัดพรากกันไปคนละทีปละแดน ลูกแม่พ่ออยู่คนละหม้องละบ่อน ไปหาเงินหาคำ <coughs> ขอบบุญขอบคุณหลายๆเอื้อยเด้อ ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเฮงๆรวยๆ ขายประกันภัยลูกค้าหลายๆ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตำรวจสุวรรณอยู่ต่างแดนแหน่เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เอื้อยกับอ้าย ส่วนว่ากล้วยนางเมสองหวีเนาะที่เพิ่นตัดเมือหั้น เอื้อยเพิ่นก็อุดหนุนช่วยเนาะ แต่ว่าแม่คอมยังบ่ทันได้ส่งให้พ่อใหญ่พู้นแหละ เมือแต่เวียกตอนเที่ยงหรือว่าตอนแลงซะ เอาเป็นกะตอนแลงซะ แล้วแม่คอมสิไปอั่นจัดส่งให้พ่อเฒ่าคำม่วนเนาะ กล้วยสองหวีกล้วยหอม สำหรับกล้วยหอมนั่น ถ้าบ่ตัดมาบ่มอีหลีอีหลอน่ะจะบ่สุกพร้อมกันเนาะ ปะให้สุกคาเครือนี่จะสุกเทื่อละหน่วยสองหน่วย อันในหวีเดียวกันน่ะ สุกบ่พร้อมกัน พอดีเหมาะกับผู้เฒ่ากินพี่น้องเอ้ย สุกเทื่อละหน่วยสองหน่วย เพื่ออั่นเพื่อสุกเบิดหวีเนี่ยเราก็ได้กินหลายมื้อเติบ คันสุกพร้อมกันผัดกินบ่เบิดผัดสิได้อันน่ะ สิได้เน่าถิ้มแหล้วเนาะ กินนำบ่ทันน่ะนะ เอาพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้เอากล้วยแปลกมาให้เบิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้องเด้อ กล้วยมันยังผัดเป็นหมากอยู่กลางลำพู้น บ่เคยพ้อบ่เคยเห็นเนาะ หาก็เห็นเป็นครั้งแรก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากคอมเมนต์เข้ามาแหน่เด้อพี่น้อง ผู้ใดเคยเห็นแหน่เป็นแบบนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไว้ส่ำนี้เด้อ สบายดี โอ้ แม่ต่อก็มาตอม สงสัยกล้วยนี่สิหอมหวานแรงแหล้วเนาะ บินมาตอมอีก กล้วยสุกคาเครือแก่คาเครือเด้ บ่แม่นกล้วยบ่มเนาะ